ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกมื้อหนึ่งแล้วพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดแน่นอ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มานั่งรอคุณยายอีกตามเคยพี่น้อง <laughs> ฝนก็ตกแต่พุ้นนะ แต่ 5 ทุ่มพุ้นนะ บ่ทันได้เซาอยู่เดี๋ยวนี้ ยังตกดินอยู่ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย หิวข้าวจ่อยๆ แล้ว สาวสว่างก็ได้มื้อนี้ ตื่นแต่เช้าก็หิว เมื่อวานนี้ก็พาคุณยายไปยามลูกยามหลานเพิ่นไคแน่แล้วล่ะ พากันไปตลาดนัดต่อ ตลาดอยู่แถวบ้านลูกหลานนั่นคุณยายหั่นล่ะ ก็เลยพากันไปหาซื้อฮวก มีฮวก มีหยังขายหลายอย่างอยู่พี่น้อง อาหารพื้นบ้านเฮา มีลูกฮวก ลูกกบ มีปลาลูกคอก คุณยายก็ซื้อหมดหลายบาทอยู่ <coughs> ได้เงินมาก็มาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนกันหว่าง 4 โมงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ฝนก็ตกแฮงๆ พากันนั่นค่อยขับมา ค่อยขับรถมาแต่พุ้นละ บ้านป่าโหลพี่น้อง ตำบลป่าโหล อำเภอวาริชภูมิ บ้านเกิดเมืองนอนคุณยายมุน <coughs> เข้ามาติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อ อย่าสิเงียบหายเด้อพี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจกันแหน่ พอสิได้มีอันนี้เนาะ มีกำลังใจ มีกำลังใจสิมาพูดมาคุยกันนะพี่น้อง <laughs> เข้ามาเบิ่งให้แหน่ อย่าฟ้าวเบื่อ มันบ่มีหยังก็เบิ่งไปซะก่อนนี่ละ มันบ่มีหยังก็ได้พูดได้คุยกันนี่ละพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็ได้ พอได้พูดได้คุย เห็นได้หมู่เขาก็สิส่งเบื่ออยู่ก็บ่จักดอกเนาะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกัน <laughs> เว้าแต่เรื่องเก่าๆ เดิมๆ ติ ติดตามมาเบิ่งให้แหน่ เห็นว่าก็ได้ มันก็บ่ได้ไปไสล่ะมันก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สาวสว่าง ฝากเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ฝนก็ตกพี่น้อง ถนนก็เชอะแฉะจักสิย่างไปไสมัน ย้านมันมื่นนั่น นำถนนนะย้านมันลื่น ย้านถนนมันลื่น บ่คือย่างกับขี้ดินบ้านเราเดะเนาะพี่น้อง มันโลดย่างยากเดะ ฝนตกมันถนนมันลื่น โควิดก็ยังมีมาอยู่ เด้อพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพ อากาศมันเปลี่ยน สาวสว่างก็ไปตัดผมมาพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดเป็นบ๊อบแล้ว <laughs> ตัดผมบ๊อบแล้วพี่น้องเอ้ยมันสวะเสวยดี ไปตัดผมอยู่บ้านปะโหลพี่น้อง ตัดผมกับลูกกับหลานนั่นคุณยายนั่นล่ะอยู่แถว บ้านลูกหลานเป็นพี่เป็นน้องกันแถว บ้านปะโหลนั่นล่ะก็เลยไปตัดผม ตัดทรงนักเรียนพี่น้องเอ้ย มันสวะเสวยเนาะยามสระยามอันนั้นมันก็สบายดี สงสัยสิได้กินยาพารารัดไว้อยู่พี่น้อง มันเป็นจั่งใดนี่ล่ะ กินข้าวแล้วสิกินยาพารารัดไว้อยู่ อากาศมันเปลี่ยน คนก็ติดโควิดหลายอยู่ช่วงนี้ จั่งใดแม่ชีก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิได้พาเลาไปโรงบาลอีกวันอังคารนี่พี่น้องมื้อนี้ก็วัน พฤหัสเนี่ย ก็สิ เว้น2มื้อก็สิ พายายมาเว้นมื้อหนึ่งก็สิได้พาแม่ชีไปบัดนี้ พู้นน่ะ อันอำเภอ พรรณานิคมพี่น้อง ไปหาหมอตาเฉพาะทาง แต่ว่าจักสิได้นอนโรงพยาบาลบ่ เลนส์ตาเคลื่อน แม่ชีน่ะ เฮ็ดเวียกบ่เซานี่แหล้วพี่น้องเอ้ยก๊อกๆแก๊กๆอันนั้นอันนี้ปลูกเครื่องจั่งใดก็ไป ขุดอันจกเอาดินไปปลูกนั่นปลูกนี่ก็ก้มเงยก้มเงยนะพี่น้อง ผู้เฒ่าก็เว้าบ่ฟังเดะลางเทื่อคุณยายมุนคือกัน แต่ว่าระวังยากพี่น้องเอ้ยอยู่กับผู้เฒ่าไปเว้าหลายก็ย้านบาป <laughs> เพิ่นบ่แม่นเด็กน้อยเนาะ เฮาก็สิไปฮ้ายไปเว้าอะไรก็บ่ได้เดะ ได้ย้อนเพิ่นนั่นล่ะ แม่นไปเฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด เพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นเคยดุเคยมัน เพิ่นก็อยากเฮ็ด อยู่ซื่อๆ เพิ่นก็อยากไปเฮ็ด ไปเพาะอันต้นไม้ เพาะบักม่วง ได้ต้นหยังมาก็เพาะก็หยัง อยากปลูกอยากเฮ็ด ความสุขของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ยามลูกยามหลานมาเพิ่นก็เอาไปปลูก เครื่องปลูกของฝัง บักม่วงแหน่ มันหยังแหน่ หลายๆ อย่างอยู่ บักหุ่งแหน่ อิหยังแหน่พุ้นละ เครื่องปลูกลาวหลายอยู่ ลาวปลูกไว้ ลูกหลานคนรู้จักมาจั่งซี้ ลาวก็เอาไปให้เขาปลูกพี่น้อง ความสุขของเพิ่นเนาะ คุยไปคุยมาก็สิอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว นั่งคุยกันกับอันมวลพักญาตินำกันนั่นล่ะ เพิ่นมานอนโรงพยาบาลพี่น้อง เมียเพิ่นสิได้ไปสกล หมอส่งต่อไปสกลพุ้น ฟอกไตแล้ว 2 โมงเขาก็สิใส่รถรีเฟอร์ไป ไปรักษาต่อเนื่องอยู่พุ้นล่ะ อยู่สกลพุ้น ลาวเป็นเบาหวาน เป็นน้ำท่วมปอด อิหยังหลายอย่างอยู่ สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ วางไผวางมันพี่น้องเอ้ย ม่วนมาดูแลนำกะเมื่อยอยู่ลางเทื่อกะพี่น้อง มันเห็นแต่กับผู้คนป่วยหลายลางเทื่อกะเมื่อยอยู่ กะสู้กันไปนี่ล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ต่อสู้กันไป ดูแลกันไปเนาะ หิวข้าวจ้อยๆ พี่น้องเอ้ย ต้มข้าวต้มมากับต้มไข่ ต้มไข่กับต้มข้าวต้ม ก็จะไปซื้อปิ้งไก่ คุณยายก็กินอยู่ปิ้งไก่ ปิ้งเครื่องในไก่ ปิ้งไก่ กับต้มไข่พี่น้อง กินแล้วมันง่ายๆ พุ้นละ อันเมือบ้านจั่งจะไปกิน ซื้อหมก อันหมกปลาลูกคอกไว้อยู่ เมือไปก็สิไปอุ่นกิน ซุมยังบ่หมกก็ยังบ่หมก ใส่ช่องฟรีซไว้อยู่พี่น้อง มันมาค่ำแล้วก็เลยฟ้าวอาบน้ำให้ลาว แต่งแนวอยู่แนวกิน พากันเข้าในห้องในเฮือน เลยใส่ช่องฟรีซไว้ ก็ได้หน่อไม้ไล่มา จั่งสิ จั่งสิคั่วจั่งสิใบ ทุบ ต้มแกงหน่อไม้นะพี่น้อง แล้วก็ได้เห็ดปวกมากล่องละ200ก็ซื้อพี่น้องมันอยากกิน เราเคยกิน เมื่อไปนี่ก็สิไปล้างซะแล้วก็อบ ใส่เกลือจักหน่อย วิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อของอยู่ของกิน ลูกเต้าลูกหลานให้เงินมาก็ซื้ออยู่ซื้อกิน พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซื้อเลขซื้อเบอร์ดอกพี่น้องสาวสว่างก็ได้ มีแต่ซื้อกิน <laughs> ไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า ดูแลกันไปเรื่อยๆ ม่วนมีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เรามีความรับผิดชอบอิหยังเราก็ซอยกันไปเมื่อวานนี่ก็ไปได้กำไลมาอีกแล้วพี่น้องโซ่กัน หลานสั่งให้พี่น้อง หลานสั่งให้ ใส่แต่สี บานเย็นสีชมพูแล้วก็เลยอยากได้สีเขียวเหนียวซับพี่น้อง <laughs> อ้างกำไลแขน มื้อนี้ให้เทื่อฝนมันเซาตกก็ไปซื้อผ้ายางให้ยายอยู่ตลาดนัดเด้ มาทุกวันที่5ถึงวันที่19ก็สิบ่ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งดอก ก็สิได้เว้ากันนี่ล่ะ ไปหาซื้อหาเทื่อไปได้กิ๊บมาอีกจักอันก่อน ได้กิ๊บก็สิไปซื้อผ้ายางให้ คุณยายมุนหาเทื่อไปได้กำไลแขนให้เลาอีกพี่น้องเลาใส่เลาก็มักอยู่ อันละ20 บาทพี่น้อง มันเป็นมุก อันก่อนเลาก็ใส่ได้ห่วย ได้ปีหนึ่งนี่มันหลอก เอ้าก็มักก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ มันเครื่องประดับ สำบายสำบายเราบ่ต้องไป ซีเรียสอิหยัง มันเจริญหูเจริญตาพี่น้องมันงามเจ้าของนี่ล่ะไผสิว่าจั่งใดก็ได้ มันมัก สาวสว่างเป็นคนมักใส่เครื่องประดับพี่น้อง จักจริงจักปลอมก็ใส่ปนเปกันจริงก็มีปลอมก็มี <laughs> ซื้ออยู่นำตลาดนัดบ่นั่นกองอยู่ อันละ20 บาท10 บาทพี่น้องเอ้ยซีเรียส มันมักหั้นนะยายเลาก็มัก เครื่องประดับเป็นสิไปหาเบิ่งให้เลาอีกอยู่พี่น้องจักอันหนึ่งแล้วก็สว่างก็สิไปหาซื้อเบิ่งแนวปิ่นปักผม เป็นทรงอยากนอนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เป็นทรงง่วงนอนอยู่ บ่อยากกินกาแฟหลายนะพี่น้อง กินแต่มื้อละแก้วก็พอ มันสิอดได้บ่ มันอากาศจั่งซี้มันง่วงเด้ มันต้องนอน นอนฟังเสียงฝนพี่น้อง ค่อนสิแจ้ง <laughs> ศีลนี้บ่ได้ไปวัดพี่น้อง หมู่เขาไปจังหันก็บ่ได้ไปศีลนี่ เมื่อวานนี่ ขัดใจก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย คุณยายก็คันเพิ่นอยากไปไสก็พาไปพี่น้อง ลาวก็อยากไป ลางเทื่อลาวก็อยู่แต่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็อยากไปนั่นไปนี่ ถ้าเบิ่งแม่ชีเพิ่นสิมามื้อใดพี่น้อง ลูกสาว ลูกชายเพิ่นสิมาส่งบ่ เขามาแต่กรุงเทพฯ เพิ่นแม่นเขาเมือแล้ว คันเขาเมือแล้ว ลาวก็สิโทรบอกให้สาวสว่างไปรับ วันอังคารนี่หมอนัดเพิ่น หรือว่าเพิ่นสิมาวันจันทร์ก็บ่จัก ถ้าเบิ่งพี่น้อง <laughs> ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงจังหวะไผมันพี่น้อง เฮาว่างเฮาก็เบิ่งไป เบิ่งแยงกันไป อ้ายสว่าง สาวสว่างก็กินยาต่อเนื่องอยู่บ่เซาพี่น้องเอ้ย ลาวเป็นอันสโตรก กินยาละลายลิ่มเลือดเด้ ไขมันมันอุดตันในระบบสมองเนาะ เขาพีทีสแกนเบิ่ง แต่ว่าลาวก็ไข้ขึ้นแล้วล่ะ จั่งว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานไสล่ะพี่น้อง ม่วนนี้มีแต่คอเลสเตอรอล มันกินแต่หมู กินแต่แป้ง แต่สาวสว่างเป็นคนมักกินลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย แต่ใดแต่ไรแหละ เหล้าเบียร์บ่กินดอก บ่ได้สังคม บ่ใคร่สังคมไส กินนำม่วนอ้ายเขา เขากินเบียร์ เจ้าของกินกับพี่น้อง แล้วกิน มักกินยำหมูยอ ยำลูกชิ้น เจ้าของกินหลายโพดพี่น้อง มันเลยเป็น จักอยู่ แต่ว่างดแป้งงดน้ำตาลน่ะ แต่ปานนั้นก็ยังอันนี้อยู่ มันเคยกินเนาะ เฮาเคยกิน พยายามฝึกเจ้าของตามหมอ ตามแพทย์เพิ่นสั่งอยู่ ต่อสู้กับเจ้าของไปพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็ได้ เด้อ เข้ามาติดตามรับชมสาวสว่างแหน่ เป็นกำลังใจ สาวสว่างคนอีสานพี่น้องเอ้ย กับคุณยายประมูลนี่ล่ะ มันบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเด้พี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง ไปซอยแต่หมอ เป็นจิตอาสา ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานไสก็บ่ได้เฮ็ดล่ะพี่น้อง สาวสว่างก็ได้ ได้มาพักอยู่กับยาย อยู่กับแม่ เป็นแม่ของเอิ้นยายพี่น้อง เอิ้นนำลูกนำหลาน สาวสว่างก็ได้ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาพูดมาจากับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวสว่างคนอีสานก็ได้ ในช่องยูทูบเฮานี่ล่ะ พอได้เว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปพี่น้อง อาจสิมีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อก็มีแต่อ้าย ม่วนอ้ายเพิ่น เพิ่นทำงานการไฟฟ้าพี่น้อง เพิ่นเกษียณแล้วล่ะ ขออนุญาตล่วงละเมิด <coughs> อ้ายผู้ที่สอง สาวสว่างมีอ้ายสี่คนเด้ อ้ายผู้ใหญ่ก็กรมทางหลวงเกษียณแล้ว อ้ายผู้สองก็ไฟฟ้า ผู้ที่สามก็ที่อยู่นำสาวสว่างล่ะ กรมทางหลวง แล้วก็ลาออกล่ะ ผู้ที่สี่ก็ลาออกล่ะพี่น้อง แล้วเป็นอาจารย์สอนอยู่เทคโน นาเหมืองพังโคน แล้วลาออกแต่โดนแล้วล่ะ ด้วยเหตุจำเป็นหยังของเพิ่นนี่ล่ะ มันก็เลยมีเสื้อมีผ้าเพิ่นก็ใส่ พี่น้องเพิ่นเอามาให้ก็ใส่ไป บ่ได้ซีเรียสหยัง ก็เลยเห็นใส่ก็เป็นเสื้อของอ้ายเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นเสื้อของอ้ายสาวสว่าง หาเสื้อผ้าเพิ่นขนมาก็ใส่พี่น้องจ้า มันซื้อตัวหนึ่งก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าหลากหลาย มีแต่ของอ้ายสาวสว่างนี่ล่ะ สาวสว่างก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งแยงกันเด้อ สาวสว่างคนอีสาน มื้อนี้กะสวัสดีจ้า